สวัสดีพี่น้องครับผม เดินทางไปแล้วครับ สารวัตร ไปกรุงเทพฯ ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเดินทางขึ้นเครื่อง น่าจะวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้หรือวันมะรืนนี้ครับ ได้ตัวกัปตันโหลนมาครับ ทำงานต่อ หรือตอไม้ บูชหลวมเหรอ
หลวมตัวกลาง
บูชหรือสลักวะ ทั้งบูชทั้งสลักครับ ซานี่เนี่ย หลวมเร็วขนาดพี่น้อง แต่ว่ายังไม่พอเปลี่ยนครับ ได้จักพันชั่วโมงไค ตอนนี้ 2,000 กว่าครับ อีกสักพันกว่าชั่วโมง ถ้าไม่หลวมเกิน ถ้ารู้สึกว่าหลวมเกินแล้วก็เปลี่ยนครับ สลักบูชใหม่ ลองว่ามันจะได้ทนไหมนะครับ เห็นเขาบอกว่าถ้าเราเปลี่ยนอันที่มากับรถออกนะครับ เอาอันใหม่ที่มีคุณภาพดีๆ หน่อยใส่เข้าไป มันก็จะแน่นนะครับ ก็จะแข็งแรง อยู่ได้โดนครับ ได้ทนนาน นี่ครับ งานขุด ตัวคีบก็เอามาแล้ว นี่ครับ งานดัดแปลง เสียวมาใส่ซื่อนี่พอดี โอ้ มันสามริ้วตัวนี้เนาะ
สามริ้ว
เฮ้ย มีหม่องใดปะวะ
เตรียมเลยเดี๋ยวก็จะเตรียม
มันมีเหล็กเสริมสามแฉกครับ เอามาแปะนี่ เสียมได้วะเนาะ บาดนี้เนาะ มันหนากี่นิ้ว ถ้าเราใส่อย่างนี้ก็แสดงว่ามันจะไม่ตรงครับ ถ้าเราใส่อย่างนี้มันก็จะไม่มีที่เชื่อม
ยางไปทางใน
พุ่นละต่อวัดห้อยมันเฮ็ดพุ่นละ เฮ็ดขึ้นไปเรื่อยๆพุ่นละจนสุดมันสิมีทางกั้นอยู่ดอก มีทางกั้นไว้อยู่ เดี๋ยวมื้อแลงมาจั่งค่อยมา วางใส่ลองเบิ่งว่าสิเฮ็ดแบบใด จะใส่เขี้ยวครับ เขี้ยวงาตรงนี้ครับ แวบอย่างนี้ครับ เพื่อที่จะ งับนะครับงับไม้ เวลาที่เราจะ เก็บขอนไม้หรือว่าเก็บไม้อะไรเนี่ยครับมันจะเก็บง่าย มันจะไม่มีดินขึ้นมาเยอะนะครับอันนี้เราถ้าเราตักเอาเนี่ย ดินมันจะขึ้นมากับไม้เยอะครับ แต่ถ้าเรา มีงาตรงนี้ครับมีงาตรงนี้ปึ๊บ ออกมาอย่างนี้ครับ เวลางับบุ้งกีเข้ามามันก็จะมา เกือบชนกันพอดี เวลาตักไม้ก็งับ ปั๊บ อุ้มเอา ถามว่ามันจะเกะกะไหมเวลาที่เราจะใช้งานอย่างอื่น ผมว่ามันไม่น่าเกะกะนะครับเพราะว่ามันก็จะอยู่ตรงนี้ของมัน มาอย่างนี้ ที่เขาใส่มัด ที่เขาใส่เลยเขาก็จะใส่ตรงนี้ โค้งมาอย่างนี้ นี่เราใส่ตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นขา ripper ครับมันเป็นขา ripper ขา ripper ขาขูดร่องอ้อยเก่าครับ ที่เอามาแต่บ้าน ต้องลองใส่เบิ่งก่อนพี่น้องมันใส่กันได้ปะ สูบไปครับพี่น้องทนไป มันมีอะไรทำอยู่ มันพอทำได้อยู่เราก็ทำไปครับ งับมือเข้าสุดเบิ่งดูล้น ยืดแขนออกดู เอา เอา ติดตรงนี้พอดีวะ ติดตรงนี้ สิงอมานี่ ติดตรงนี้ โอ้ มันไม่เล็กไปเหรอของเรา ไป โอ้ ยาวเติบอยู่ตัวเนี่ย ไกลพอสมควรเลยครับ เดี๋ยวกลับมาตอนเย็น เดี๋ยวลองเอาทาบดูก่อนครับ เอาทาบดูว่ามันจะคือไหม ถ้าคือก็ทำ ไม่คือก็ไม่ใส่ครับ